อยากให้พี่ไบร์ทรู้จักคำว่า ไอ้ไรไม่รู้
รู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร
อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ใช่ไหม
อะไรก็ไม่รู้
พี่ไบร์ทเก่งมากเลย
มันตรงตัวเลยนะเนี่ย
เก่งมาก เธอไม่เห็นจะยากเลย
พี่ไบร์ทเอาคำนี้อีกคำไหม ล็อกแล็ก
ล็อกแล็ก
ล็อกแล็กรู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร อย่าเพิ่งเฉลย
ล็อกแล็กก็คือล็อกแล็ก เป็นภาษาใต้เหรอ
ใช่
เอ้า
อ๋อ ภาษากลางก็ใช้แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ แบบนี้ตอนนี้แบบ อุ้ย ทำตัวล็อกแล็กไม่ได้เลย นี่เจอพี่ไบร์ทนี่แบบยุ่งไม่อยู่ ยุ่งไม่อยู่เลยตอนนี้อะ ตุ๊กตุ๊กแล้ว
นี่คือตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ตัวแทนหมู่บ้านหมู่ที่ 1 นะคะ ตัวแทนหมู่บ้านหมู่ที่ 2 ค่ะ ขอฟากอื่นบ้าง
ฟัง
ไอ้ไรก็ อีกที อีกที ฟังไม่รู้เรื่องเลย อะไรก็
นุ้ยรักเติ้นนี่
นุ้ยรักเติ้นนี่ เออ รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
รู้ครับ เขาบอกรักผม
ภาษาภูเก็ตด้วย ภาษาภูเก็ต
อ๋อ ให้อวยพรวันเกิดซะแล้ว เดี๋ยวด้านหลังเวทีนะคะ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวสแตนด์บายนะคะ โอเค อ่ะ ตอน